เฮ้ยมาเถอะ
เอา ซื้อยังล่ะ กางเกงสร้างบ่ซื้อไปเต้นบ่จะหน่อย <laughs> โอ้เสียผ้าหลายตอนนี้ ครับผม โซน เครื่องสำอางกัน
ร้อนนะเราอยู่ทางนู้นนะมีร่มหน่อยอะ
แล้วก็สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
ซื้อยังัล่ะลิปสติกบ่
บ หาความสวยความงามเฒ่าแล้วต้องเทศไว้
อ๋อ แมนแมนแมนนั่นสั่นแล้ว
อย่าปล่อยให้เฒ่า
อายุเป็นเพียงตัวเลข
แม่น
ครับผม
รายกลับเมื่อไหร่
กับมื้อนี้แหละครับ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวร้านเสื้อผ้า นี่ โอ้กระเป๋าอ่ะงามเด้เนาะ
เอาแม่อ้าย
โอ้โห
ลูกน้อย
นี่แล้วนี่
40 บาท
บ่ครับ
ลูกกลาง50ลูกใหญ่60อาจจะเป็นเหลือแต่ลูกใหญ่แหละลูกกลางก็ซื้อไปลูกกลางกับเบิดแล้ว แต่เบอร์น้อยกับเบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่จะ60 บาท
นี่เท่ดีเว้ยอันนี้
ไปหน้า
เท่าไดครับนี่
ตัวใหญ่60
เอาตัวนี้ละนี่
เอาผลมาให้แน่จ้ะ
ครับผมมา
สีขาวสะอาด
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยครับใส่เลย
เสียก็มีด้วยจ้าเก่งว่างก็มีด้วยจ้า
แมนแมนเอาโชค โชคเสื้อยังวะ
โชคจะทำอะไร
อันนี้ครับผม
อย่าดึงมั่วเดี๋ยวสายก็ขาดเอาไปบอกเลยแล้วจะกดให้
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วโชค โอ้เอาไป มึงมีเงินหลายกว่ากูอีก ไม่ต้องวัดดีดอกมูกันครับมูกัน ไม่มูหรอก โอ้เด็กกระเป๋างามฮะ มีโซ่รองเท้าพร้อมตัวนี่ อ๋อ ปาดรองเท้าลาย ขึ้นนะ พระจันทร์ครับผม กระเป๋า พวกพริกแห้งก็มี อ๋อทุเรียน120
ได้เลยจ้า
ครับผม
นี่
ต้นไม้ก็หลาย นี่พวกแหนม
ตัวดี
นี่แหนมเนื้อบ่มีบ่ครับ บ่อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
ก็ละ20
20บ่ นี่เอาสามอันนี้ครับ ครับผม
เฮานั่นเฮ็ดเฮาน่ะแน่นอนคือเฮ็ด คันได้เฮ็ดเต็มตาเลยแม่นโลด
ครับ
สามตัวเลย
ฟังแล้วกิน พวกปลาซิวอะพี่แบบนี้ ครับผม <laughs> อ๋อ หลายไป พวกดอกกระเจียวขั้นจอง ครับ <laughs>
มันก็ว่ามันยังมากหลายจังเลย
นี่บางเงาะก็มี อันนี้เท่าไหร่เนี่ยครับนี่
อันนี้ถุงละ100จ้ะ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้50จ้ะ
เออ เอาจัก50 บาท เงาะอันนี้เงาะโรงเรียนบ่
จ้าโรงเรียน
อ๋อ เงาะสีสัตว์บ่ โอ้ยเงินบ่พอตัวนี้ เดี๋ยว นี่ครับผม นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม